ฮัลโหล วันนี้อยู่กันที่ City Center นะคะ นี่ด้านหลังของเรา ก็เหมือนจะเย็นนี้นะคะ ก็จะมีการจัดงานปีใหม่ แล้วก็นี่ได้ขนมมาเต็มไม้เต็มมือเลย แจกฟรีนะคะ จะบอกว่า คือที่กระเป๋าเราอะ มีผีเสื้ออยู่ตัวหนึ่ง คือเกาะเกาะแบบไม่ยอมไปด้วยอะ เดี๋ยวหมุนให้ดู แป๊บหนึ่งนะ นี่เห็นไหม มีผีเสื้อเกาะ เกาะแบบไม่ไปไหนเลยอ่ะแก คืออยู่ด้วยกันมา นานแล้ว อันนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบ ก็เดี๋ยวเหมือนเย็นนี้จะมีงาน แต่เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังดูอีกที ก็เดินมาจาก City Center ใช่ไหม มาถึง เอ่อ River of Life นะ ด้านหลังที่เห็นก็คือมัสยิดจาแม คือมาแล้วก็สร้างเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นี่ น้องก็ยังเกาะเรามาอยู่เหมือนเดิมเลย ก็คือ <laughs> มีน้องมาเที่ยวด้วยนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปกันนะ ค่ะ ก็ยังอยู่ที่ City Center และนี่ไปลองทำมา ตอนแรกคือที่ป้ายอ่ะเขียนว่าประมาณสิบลิงกิตใช่ไหม แล้วทีนี้พอเราเดินมาเขาก็ลดราคาให้เราเหลือห้าลิงกิต เราก็เลยลองดู อันนี้คือไม่รู้แห้งหรือยังนะ แต่เหมือนมันจะเลอะๆแล้วแหละ เพราะเมื่อกี้ไปเปิดกระเป๋า ไปแล้ว อันนี้วิว
ขอบคุณสำหรับการรับชม บ๊ายบาย